By Adi Sugiarto Remix.
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมชาว YouTube นะครับ คลิปนี้ผมก็จะพาท่านผู้ชมไป ลานจอดลานใหม่นะครับท่านผู้ชมหลังจากที่เราแจ้งคิวแล้วนะครับท่านผู้ชมไปยังไง มาดูกันนะครับ นี่ครับป้อมยาม นี่ป้อมยามที่เขามาแจ้งคิวนะครับ ลานลงก็อยู่ตรงนี้ครับนี่ ลานข้างในเป็นลานลงนะครับ เป็นลานบรรจุ นะครับ ผม จะพาท่านผู้ชมไป ลานจอดลานใหม่นั่นเอง นะครับ ไปกันเลยครับ แย่งคิวแล้วครับผมได้คิวที่สองนะครับ ได้คิวที่สองครับผม ก็ไปเหมือนเดิมนะครับ ที่ เคยออกไปทุกครั้งนะครับ ไปยังไงก็ไปงั้นแหละพี่น้อง นะครับ เดินหน้ามา มุ่งหน้าไป เดี๋ยวไป ปกติตรงนี้จะเป็น หลุมบอกเกนี่นะครับเพิ่งจะเทใหม่นะครับเนี่ยนี่แหละตรงนี้แหละ เพิ่งจะทำใหม่ เดี๋ยวโผล่ออกมาแล้ว ก็จะ โอ้แดดดีครับพี่น้องเดี๋ยวแดดเดี๋ยวว่าแดดครับ อากาศจะได้ เดี๋ยวฝนตกฝนหยุดนะครับ ผมได้คิวที่สองนะครับต่อจากที่หนึ่งนะครับ ไอ้หนึ่งแล้วเรียนไปกวนผมเหรอ ว่าที่ไอ้หนึ่งน้ำหนาพาไปแต่เนี้ย เราจะไปโผล่ออกประตูหนึ่งนะครับท่านผู้ชม สำหรับผู้ใดว่าท่านเคยมาเด้อนะครับผู้ใดเคยมาแล้วก็ ก็ไปยังนะครับ เลื่อนผ่านก็ได้ครับ ไม่ดูก็ได้นะครับเลื่อนผ่านเราเลื่อนผ่านก็ได้ครับ แล้วก็กดไลค์ให้น้ำเนี่ย <laughs> ว่าเห็นเดี๋ยวว่านางงองแงกมา บอกการเลื่อนผ่านครับหรือบอกไปเลยก็ได้นั่นระหว่าง <laughs> งอกแงก นี่ครับถ้าจะเลี้ยวขวานะครับจะไปเลี้ยวซ้ายจะไปท่าน้ำนะครับ แต่ผมจะเลี้ยวขวาออก ปากซอยนะครับออกไปถนนสุข ปู่เจ้าคือเขานะครับปู่เจ้าจะมีไฟอยู่ข้างหน้านะครับ ถ้าเลี้ยวซ้ายเมื่อกี้จะไปท่าน้ำนะครับถ้าเขาบอกว่า ให้มาลงท่าน้ำนะครับสมมติว่าเราจอดอยู่ ลานบรรจุลานจอดนะครับแล้วก็วิ่งย้อนคืนข้างหลังผมเนี่ยครับตรงไปเลยนะครับ เข้าประตูหนึ่ง นะครับตรงนี้เราจะเรียกประตูหนึ่งครับ ประตูหนึ่งเข้าไปแล้วค่ะ แล่นตรงมาเลยครับแล้วจะมีเจ้าหน้าที่คอยบอกเองนะครับ ถ้าเราไปจอดลานดินนะครับท่านผู้ชมก็จะเลี้ยวซ้ายเนาะ อย่างที่ท่านผู้ชมเคยดูในคลิปก่อนๆนะครับ จะเลี้ยวซ้ายนะครับแต่ตัวนี้ผมจะเลี้ยวขวานะครับท่านผู้ชม นะครับเลี้ยวขวากลับไปทางเดิมครับ เลี้ยวขวากลับไปทางเดิมเดี๋ยวครับรถพยาบาลนะครับ วันอาทิตย์ทั้งไหนก็รถหลายนะท่านผู้ชม ส้มไฟเขียวซื้อๆแล้ว ส้มจังหวะไฟเขียวนะครับ เราวิ่งไปเหมือนเราวิ่งกลับนั่นแหละครับ เหมือนเรา วิ่งกลับ รถไหลครับพี่น้อง นี่ครับ เลี้ยวขวานะครับกลับทางเดิม นะครับถ้าสมมุติว่าเรามาจาก แต่ก่อนแต่เก่านะครับก็จะตรงไปเลยมันว่าเขาร้านบรรจุนะครับ ถ้าเรามาจากลานดินนะครับก็จะตรงไปเลย ตรงไปคือเข้าลานบรรจุเนาะ แต่ทีนี้เราจะไปลานจอด นะครับ ฉีกซ้ายครับผม ฉีกซ้ายก่อนไฟแดง นะครับ ฉีกซ้ายก่อนไฟแดง นี่ครับ ซ้ายไปเลย ขี่เร็วๆหน่อย ขี่ช้าหมด ด้านหนูเจ้าเห็นด้านหนูเจ้าว่าชัด พี่เบิ่งเอาเด้อพี่น้อง นะครับวิ่งไปใต้ทางด่วนนะครับวิ่งไปเลย นะครับ ถ้าสมมุติว่า ผมแต่ก่อนผมพาขึ้นโทเว ผมจะไปป้ายพระราม3นะครับสุขสวัสดิ์ใช่ไหม นะครับ ทีนี้เราไม่ไปนะครับ ให้ดูป้ายนะครับ วัดบางยาแพทย์นะครับ อีกใต้ครับท่านผู้ชม ลานจอดตัวนี้นะครับคือเราต้องยืนขวานะครับยืนขวา นะครับยืนขวา ทางท่านเลี้ยวว่าวิดครับเลี้ยวไม่พ้นนะครับ เดี๋ยวขี่ซ้าย ถ้าจะขึ้นทางด่วนกาญจนาภิเษกก็ให้ไปยืน ช่องขวานะครับตัวนี้นะครับช่องทางขวา นะครับของผม ยืนเลนนี้นะครับเพื่อที่จะเลี้ยวเข้า ลานจอดนะครับ ลานจอดก็จะอยู่ตรงแหลมๆเนี่ยครับแหลมตรงขึ้นทางด่วนเนาะดีนะครับ ที่มีกลวยตั้งนะครับ นี่ครับยืนขวาเลยครับ ยืนซ้ายยางแตกครับ นี่ครับที่หนึ่งมาถึงแล้ว เขาเจ้ามาหอดกันเบิดสุขันแล้วตอนนี้พี่น้อง นี่ครับผมก็จะจอดข้างที่หนึ่งนะครับ โอ้ยคือบ่อยากจอดฟังนี่นะโอ้ย เนี่ยผมวายผมไม่เริ่มแถวไหมวะ โอ้ตำกระจกรถเขาซะเนาะพี่น้อง ยังขี่มืออยู่ อย่าปากอย่าติงอย่าหายใจ ย้ำถอย <laughs> ผมไม่เสียวดอกพี่น้องผมเสียวยางเปียก นี่ครับถึงเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมลงไปดูข้างล่างนะครับเพื่อ มันจิจอดได้อยู่ถอยได้อยู่วะแป๊บนึงครับ ไปเจอข้างล่างครับผมไปกันเลยครับ นี่ครับท่านผู้ชมก็มาถึงกัน แทบทุกคันแล้วนะครับตาตี อุ่น เสียหนุ่ม นะครับ ถอยได้อีกวะเดี๋ยวไปดูก่อน ของเราก็มาถึงแล้วครับนี่ จอดทางในหนึ่งแล้วครับ ถอยได้อีก โอ้ห่าง ถอยฮอดล้อนี้พอดีเนาะ ถอยถึงล้อนี้พอดี นะครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้โอเคถึงล้อนี้เดี๋ยว แม่ง ขึ้นเยียงอย่างแกโรงงานนะครับเนี่ย แป๊บนึงครับถอยก่อนครับ นี่ครับ เก็บต่ำพี่น้อง เสร็จเรียบร้อยนะครับท่านผู้ชมก็พา ท่านผู้ชมมาดูลานจอดนะครับที่ใหม่นะครับผมนี่ ถึงหมดทุกคันแล้วครับ แป้งจัมโบ้ หลายเจ้าอยู่นะครับแป้ง น้อยกับหลายเจ้าอยู่ พรุ่งนี้วันจันทร์นะครับไม่รู้ว่าจะได้ลง ตอนไหนนะครับก็เดี๋ยวเราเจอกัน สำหรับคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับท่านผู้ชม ขอบคุณนะครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ